เราจะมาเก็บข้อมูลนะครับตัวชี้วัดระยะเวลาเฉลี่ยการจัดเก็บวัตถุดิบในคลังสินค้าเนาะพวกวัตถุดิบนะ raw mat อย่างเงี้ยนะเราของกองอยู่กี่วันเราก็ต้องคำนวณได้ สูตรแรกเราจะใช้ตอนหาภาพรวม อย่างแรกเราก็ต้องหาอะไรครับ inventory turn ก่อนใช่ไหมก็เอา 315 วันหารด้วยเลยครับ inventory turnover อันนี้สูตรแรกนะตัวอย่างวิธีการที่1นะเช่นสินค้านะครับยอดขายของเราอยู่ที่ 1,000 ล้านมูลค่าสต็อกคงเหลืออันแรกปี 66 อยู่ที่ 200 ล้านปี 65 อยู่ที่ 250 ล้านก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1,000 ล้าน หารด้วย 200 บวก 250 ล้านหาร 2 เท่ากับ 4.44 รอบโอเคไหมพอได้ 4.44 รอบนะครับเราเอา 365 วันหารด้วย 4.44 รอบนะครับได้เท่ากับ 82 วันอันนี้เราเรียก Inventory Day ภาพรวมนะขององค์กรนะครับ